กราบสวัสดีสมาชิกห้องสูตรคำนวณ ตามคำเรียกร้องนะครับเกี่ยวกับ สูตร งบน้อยทุนน้อย สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์2ตัวบนนะครับ ในการวิเคราะห์ของห้องสูตรคำนวณเนี่ย ผมจะใช้กลุ่มตัวเลขที่มีอยู่นะครับซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่เป็นตัวตั้ง กลุ่มใหญ่ เอามาจากไหน ก็เอามาจากสูตร ที่ผ่านมานะครับ สูตรที่ให้แถวบน6ตำแหน่งแถวล่าง6ตำแหน่ง สิ่งที่ได้มานะครับ ก็คือจะได้มาเป็น2ตัวบนทั้งหมด36คู่ ถ้าเพื่อนๆฟังคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเห็นนะครับว่า ตัวเลขคู่ทั้งหมดเนี่ย ที่มาที่ไป มันได้อะไร มันมายังไง แต่สำหรับวันนี้ ผมก็จะมีอีกหนึ่งวิธีการในการวิเคราะห์ แล้วก็จะเอาเลขมีทั้งเลขวิ่ง มีทั้งเลขเด่นแล้วก็มีทั้งค่า x 10 หน่วย ในการประกอบวิเคราะห์ หา ตัวที่มัน เด่นที่สุดนะครับ2ตัวที่มันเด่นที่สุด ทีนี้มาดูวิธีการเกี่ยวกับ สูตรเริ่มต้นก่อนนะครับ ก็คือสูตร 6 6 นะครับ สูตร 6 6 เนี่ย มันก็คือสูตรนี้นะครับ สูตรนี้คือสูตรที่เราจะใช้ หลัก หน่วยของรางวัลที่1งวดที่ผ่านมา เป็นตัวตั้งนะครับ ก็คือเลข8หลังจากนั้นให้เพื่อนๆนับต่อไปก็คือ8 9 0 1 2 3นะครับ8 9 0 1 2 3มันก็จะได้ทั้งหมด6ตัวนะครับ แล้วแถวที่2เราก็มานับต่อเลยนะครับว่า4 5 6 7 8 9นะครับเมื่อได้เลขเหล่านี้มาแล้วเราก็จับมาเป็นคู่ เราได้มาเป็นคู่6 6 36คู่นะครับ6 6 36คู่ ทีนี้ไอ้36คู่เนี่ย เราก็ไม่สามารถระบุได้นะครับว่า ตัวที่1ตัวที่2เนี่ยจะต้องมาหลัก10หรือหลักหน่วยเราไม่สามารถระบุได้นะครับ แต่ใน สูตรนี้นะครับ ลักษณะการเดินของเขามาเนี่ย เขาจะเดินมา แถวบนคือหลัก10แถวล่างคือหลักหน่วยแต่ผมไม่การันตีนะครับฉะนั้น เมื่อไหร่ที่เราสรุปออกมาได้2ตัวจำนวนน้อยคู่แล้วเนี่ยเพื่อนๆต้องกันไว้ด้วยนะครับ อันนี้คือชุดที่1นะครับที่ได้ที่มาของตัวเลข2ตัวบน ส่วนสูตรนะครับที่จะใช้ก็คือสูตรค่า x 10 หน่วยนะครับคือสูตรนี้ เราจะใช้หลัก10หลักหน่วยของ2ตัวบนเอามาบวกกัน แล้วก็มาบวก8บังคับบวกทุกครั้งไปนะครับ8บวก8บวก8เท่ากับ24มันก็คือ4 4นับถอยหลังไปคือ3นับเพิ่มไปคือ5 6 7เราเอาเพียง5ตำแหน่งนี้นะครับ3 4 5 6 7นี่คือ สูตรค่า x 10 หน่วย ต่อไปสูตรเด่นที่ผมจะมาใช้อีก ในการวิเคราะห์นะครับ มันก็คือสูตรนี้นะครับ สูตร งวดที่1งวดที่2หางวด ที่จะถึงนะครับงวดที่1งวดที่2หางวดที่จะถึง คือเราใช้ รางวัลที่1 2งวดย้อนหลังนะครับ เพื่อจะไปหางวดถัดไป อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ในวันที่17มกราคมปี2568เนี่ย เราใช้งวดนี้เป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็ใช้งวดถัดไปคือวันที่30มกรานะครับ นะวันที่30หรือวันที่1แล้วก็ใช้วันที่1กุมภานะครับมันไม่ได้ออกวันที่3 30 31มกรานะครับออกวันที่1กุมภานะครับ17มกรากับ1กุมภา เราใช้2งวดนะครับในการคำนวณโดยงวดแรกนะครับคือ730209เราใช้ตำแหน่งของหลักหมื่นนะครับ แล้วงวดที่2 807779เราใช้ตำแหน่งของหลักร้อยนะครับ เอามาทำอะไรกันนะครับเอามาบวกกันนะครับเพื่อนๆดูตามเส้นนะครับ3บวก7เท่ากับ10ก็คือ0นับต่อไปคือ0 1 2แสดงว่าในงวดวันที่16กุมภาเนี่ยมันจะต้องมีเลข012เป็นองค์ประกอบ นะครับ เลขเด่นเนี่ย ตามสูตรห้องคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรอาจารย์ท่านใดก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นเลขเด่นเนี่ยเราจะเอาไปใช้ในตำแหน่งของหลัก10กับหลักหน่วยในงวดที่จะถึงนะครับ แต่ถ้าเกิดมันวิ่งเข้ามาหลักร้อยเนี่ยอันนั้นก็ถือว่ามันยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับมันไม่สมบูรณ์แบบถ้าสมบูรณ์แบบจริงเนี่ยมันต้องเข้าไปอยู่ในตำแหน่งหลัก10หรือหลักหน่วยเท่านั้นนะครับ ในงวดนี้เราได้012เรามาดูงวดนี้เลยครับ5 7 5 5 8 7 0 0มา0นะครับ มา0นะครับทั้งหลัก10ทั้งหลักหน่วย เราก็มาคำนวณในงวดถัดไปอีกนะครับโดยใช้8 0 7 7 7 9แล้วก็5 5 8 7 0 0เป็นตัวคำนวณนะครับ หลักหมื่น8 0 7 7 7 9คือเลข0หลักร้อย5 5 8 7 0 0คือ7นะครับ0บวก7ได้เท่ากับ789นะครับได้เท่ากับ789ในงวดถัดไปนะครับออก377เพื่อนๆอย่าสับสนนะครับไม่ใช่789เอามาใส่ชุดนี้นะครับนี่ครับมางวดนี้นะครับ งวดข้ามงวดนะครับงวดข้ามงวด2งวด ที่ผ่านมาคิดในงวดถัดไปนะครับเพื่อนๆดูสถิตินะครับอันนี้012มาเลข0นะครับต่อมา789มาเลข7ครับ ต่อมา890มาเลข9ครับต่อมา234มาเลข3ครับต่อมา678มาทั้ง7มาทั้ง8แล้วก็มาหลักร้อยที่เลข6แล้วนะครับ678อันนี้687นะครับ ต่อมานะครับ1 2 3เลขที่ออกคือ2 2 7นะครับมาที่เลข2งวดถัดไปครับ890มาที่388นะครับ388มาที่8นะครับ แล้วงวดวันที่16พฤษภานี้นะครับ งวดก่อนหน้านี้นะครับงวดก่อนหน้านี้ออก266 227นะครับ งวดที่ผ่านมา213 388ครับหลักหมื่นคือเลข6หลักร้อยคือเลข3 6บวก3เท่ากับ9ครับ901อันนี้ได้แล้วนะครับนี่คือเลขเด่นที่เราจะไปวิเคราะห์กันนะครับจาก คู่2ตัวบน36คู่ เอาทีนี้มาอีก1ตัวเลือกนะครับ ไอ1ตัวเลือกเนี่ยมันผมจะเรียกว่ามันเป็นเลขวิ่งดีกว่านะครับแต่ว่ามันเป็นวิ่งระยะสั้นนะครับมันเป็นวิ่งระยะสั้น โดยวิธีการเราก็จะใช้ตำแหน่งหลักแสนของหลักแล้วก็หลักหมื่นเอามาบวกกันครับผลลัพธ์ได้เท่าไหร่เราก็นึกสิว่าไอ้ผลลัพธ์ตัวนั้นอ่ะบวกอะไรเท่ากับ10เราก็เขียนไปเลยนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างเพราะว่า มันเข้ามาไม่นานนะครับมันเข้ามาไม่นานแต่ก็จากจะหยิบยกให้กับเพื่อนๆสมาชิกเอามา เพราะว่าถ้าเกิดสูตรวิ่งนานๆเนี่ยส่วนมากมันจะดีดออกนะครับผมก็เลยต้อง วิเคราะห์ว่า อันนี้มันเข้ามาไม่นานทีพอมันเข้ามาไม่นานเนี่ยโอกาสที่มันจะมามันก็มีอยู่นะครับแต่นี่เป็นเพียงองค์ประกอบเล็กน้อยนะครับอันนี้เป็นเพียงองค์ประกอบเล็กน้อย วิธีการนะครับอันนี้7 5 7 5 6 3นะครับ7บวก5หลักแสนกับหลักหมื่นบวกกันได้เลข2 2บวกอะไรเท่ากับ10ได้เลข8ครับได้2กับ8นะครับงวดนี้มาเลข8นะครับ ต่อมานะครับ6 6 9 6 8 7นะครับ6บวก6เท่ากับ2ครับ2บวกอะไรเท่ากับ10ก็คือ8ครับได้2กับ8งวดถัดไปออกอะไรครับ มา2นะครับออก2 2 7นะครับมาตำแหน่งหลัก10อันนี้ก็มาตำแหน่งหลัก10แล้วงวดถัดไปล่ะครับ2 6 6 2 2 7นะครับ เอา2บวก6เท่ากับ8ครับ8บวกอะไรเท่ากับ10ก็คือ2ครับมาอะไรครับมา8ครับทั้งหลัก10ทั้งหลักหน่วย แล้วงวดที่จะถึงล่ะครับ เมื่อตำแหน่งหลักแสนคือเลข2ตำแหน่งหลักหมื่นคือเลข1ครับ2กับ1ได้เท่ากับ3ครับ3บวกอะไรเท่ากับ10ก็คือ7ครับได้3กับ7 3กับ7เนี่ยผมให้เป็นตัวองค์ประกอบสำหรับ คนที่ทุนน้อยนะครับมันอาจจะออกมาก็ได้หรือไม่มาก็ได้แต่ในเลขกลุ่มใหญ่ของเราเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะต้องไปใช้เลขเด่นนะครับที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับก็คือเลข901ทีนี้วิธีการวิเคราะห์ของห้องสูตรคำนวณนี้อันดับที่1นะครับเราก็จะต้องใช้ค่า x 10 หน่วยของเรานะครับคือ3 4 5 6 แล้วก็7เราไปดูนะครับ3 4 5 6 7มีคู่ใดบ้างนะครับคู่นี้มี4นะครับ คู่นี้มี5นะครับ แถวนี้คู่6นะครับ แล้วก็แถวนี้คู่7นะครับ นี่คือที่มี3 4 5 6 7แล้วก็บวกไปอีก2ตัวนะครับมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับคือ38แล้วก็39เราก็จะได้คือ1 2 3 4 5 6 6 4 24 24 25 26ตอนนี้เราเหลือ26คู่แล้วนะครับ เมื่อเราเหลือ26คู่เนี่ย <coughs> เราก็จะมาคัดจากเลขเด่นบนนะครับก็คือ90แล้วก็1เรามาวงกันนะครับว่าไอ้901อยู่ในคู่ใดบ้างนะครับ มี9นะครับจากนี้มี9มี9มี9นี่คือ9นะครับต่อมาคือ0ครับ0 0 0 0แล้วก็1ครับ นะครับ901เพื่อนๆพอที่จะมองออกใช่ไหมครับ นี่คือคู่ที่เรา จัดให้แล้วนะครับ ก็จะมี94 95 96 97 04 05 06 07 14 15 16 17ครับ จบอยู่ที่4 3 12นะครับตอนนี้เหลือ12คู่แล้ว สำหรับเพื่อนๆที่บอกว่า วัดดวงนะครับวัดดวงกันไปเลย ก็เรามีเลขวิ่งครับ อันนี้ผมไม่การันตีนะครับว่าเลขวิ่งเนี่ยมันจะต้องมาแต่ถ้าเกิดเราจะวัดดวงนะครับ เลขวิ่งในรอบนี้จากสูตรเลขวิ่งระยะสั้นนะครับก็จะมีเลข3กับเลข7นะครับเลข3กับเลข7เพื่อนๆก็ไปดูเลยนะครับว่า ไอ้เลข3กับเลข7ที่มันอยู่ในการวงกลมของเราแล้วเนี่ย มันมีเลขใดบ้างนะครับมันเหลือเพียง3ตัวนะครับ มันเหลือเพียง3ตัว ก็จะมี97ครับ07ครับ แล้วก็17มันเหลือเท่านี้จริงๆนะครับ ถ้าจะวัดนะครับก็มี97 07แล้วก็17ทีนี้ถ้าหากจะ เอาแบบ ลองดูกันไปเลยนะครับงวดนี้ลองดูกันไปเลยว่า ไอ้97 07หรือ17เนี่ย มันจะออกมาไหมมีโอกาสออกมาไหม เราไปเทียบกับ สูตรเลขเด่นสูตร2ตัวบนสูตร2ตัวบนล่างนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูนะครับทีนี้เราไปดูว่ามี97 07 17เป็นอยู่บ้างหรือเปล่านะครับเราไปดูกันเลย สูตรนี้นะครับสูตร2ตัวบนล่างไม่ระบุตำแหน่งนะครับ เราก็มาเทียบเลยนะครับ97 07แล้วก็17มีไหมครับ มีนะครับ มี07นะครับสูตรนี้มี07นะครับ สูตรนี้มี07สูตรต่อไปล่ะครับสูตรต่อไป มี9779นะครับ9779มี1771ด้วยนะครับ ก็ยังมี07อีกนะครับ แต่เลขที่มันชนกันเนี่ย มันคือ0770นะครับเพื่อนๆคิดว่า มันจะออกบนหรือเปล่านะครับไอ้สูตรเนี่ยมันจะออกบนหรือเปล่าถ้ามันออกบนโอกาสที่จะออก70นะครับ70มันก็มีโอกาสเยอะมากนะครับ ทีนี้เมื่อเราวิเคราะห์กันไปวิเคราะห์กันมานะครับกลายเป็นว่าเลขไหลที่ผมบอกกับเพื่อนๆสมาชิกเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะออกมาในลักษณะเลขไหลนะครับ เลขไหลชุดนี้แหละครับ มันพลาดไปเพียงงวดเดียวนะครับมันพลาดไปเพียงงวดเดียว แต่งวดที่จะถึงเนี่ยจากการวิเคราะห์ของผมแล้วเนี่ย มันมีนะครับ70คือ970 970มันมีหลายอย่างนะครับทำให้ผมคิดว่ามันเลข70เป็นตัวที่โดดเด่นที่สุดนะครับคือ970 97 970แล้วยังมีอะไรอีก970และอีกประเด็นหนึ่งนะครับคือ ไอ้2ตัวล่างงวดที่แล้วมันออก06นะครับ ทีนี้งวดถัดไปมันมี0770นี่แหละครับมันก็อยู่ในละแวกของมันนะครับนี่06นี่ก็07ไปดูอีกนะครับที่มันมี60ออกมาไม่ว่าจะออกบนหรือออกล่างนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อมีอีกบ้างไหม06ติดกับ06คือ70เลยนะครับติดกับ06คือ70เลย โอกาสที่มาจะออก70เนี่ยผมว่ารอบนี้ มีโอกาสสูงนะครับ7007นะครับเพื่อนๆก็ ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าชอบหรือเปล่านะครับเลข7007ถ้าเรามีสถิติแบบนี้เราจะมานั่งดูผลรางวัลได้นะครับว่า ผลรางวัลมันเคยออกอะไรแล้วก็เลขข้างเคียงเนี่ย มันมีเลขอะไรอยู่บ้างนะครับ เราก็มาวิเคราะห์กันแบบนี้แหละครับในห้องสูตรคำนวณ เราเอาผลรางวัลที่มันเคยออกมานะครับ ไปวิเคราะห์กัน มันก็ มีอยู่ประมาณนี้นะครับ60 2ตัวล่างงวดที่แล้วออก06นะครับเลขข้างเคียงแล้วก็มาปะทะกับ ไอ้บทสรุปของเรานะครับ7007นะครับ เพื่อนๆว่า โอเคไหมครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับให้เพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณนะครับเพราะผมเองก็ไม่ทราบว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมันจะออกอะไรนะครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์ของห้องสูตรคำนวณแล้วก็ให้เพื่อนๆนำตัวเลขที่ได้เนี่ย ไปซื้อ N3 นะครับไปซื้อ N3 หรือไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มันมีเลขเหล่านี้อยู่นะครับ บางครั้งบางคราวมันอาจจะเป็นวันของเพื่อนๆหรือของเราก็ได้นะครับ สำหรับสูตร บทสรุปชุดทุนน้อยนะครับชุดทุนน้อยก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ขอมานะครับ โอเคนะครับ แล้วก็หากถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับห้องสูตรคำนวณด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ